เปิดผลงานของบูมกิตก้อง พระเอกช่อง 7สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดผลงานที่ผ่านมาของพระเอกมากฝีมือจากช่อง 7 บูมกิตก้อง ถ้าใครติดตามบูมมาตั้งแต่ต้นก็จะเห็นได้ว่าผลงานช่วงแรก ๆของเขาเนี่ย ก็มักจะได้รับบทรอง หรือบทที่ไม่ได้ค่อยมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความหล่อและฝีมือที่ฉายแววขึ้นทุกวัน จึงทำให้ต้นสังกัดผลักดัน จนได้รับบทที่โดดเด่นมากขึ้น จนขึ้นมาเป็นพระเอกนำที่สลับกับบทพระเอกแสนดี แล้วก็บทพระเอกร้ายๆจนทุกวันนี้ถือได้ว่าเป็นพระเอกแถวหน้าของช่อง ก็ไปดูกันเลย ว่าผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้าง ไปเริ่มกัน ประเดิมผลงานชิ้นแรก หยกเลือดมังกร ผลงานถัดมา ไฟหวน สุภาพบุรุษลูกผู้ชายเป็นคู่รองประกบคู่กับแนทณัฐชา ถัดมาได้เป็นพระเอกนำในซิทคอมคฤหาสน์บ้านทุ่งประกบคู่กับครีมนภัสสร บุษบาท่าเรือ เรื่องนี้ก็ได้บทเด่นนะ แต่ว่าไม่ใช่พระเอก แม่ดอกลักเล่เป็นพระเอกละครเย็นประกบคู่กับแม็กกี้อาภา เขยใหญ่สะใภ้เล็กประกบคู่กับน้ำหวานกันนพร สารวัตรเถื่อนเป็นคู่รองประกบคู่กับพีพี กาลครั้งหนึ่งในหัวใจ เรื่องนี้ก็บทเด่นแต่ไม่ใช่พระเอกนำ วิหกหลงลม นี่ก็บทเด่นแต่ไม่ใช่พระเอก ได้ร่วมงานกับสองนางเอก แซมมี่คาเวล กับน้ำหวานกันนพร สมิงเจ้าท่าได้เป็นพระเอกนำแล้วนะคะ ประกบคู่กับฮาน่าลีวิท นางร้ายประกบคู่กับนาวทิสานาถ พายพิฆาตประกบคู่กับทับทิมอัญญลิน พรมพิศวาสประกบคู่กับพิมพิมประภา ตุ๊กตา ประกบคู่กับแม็กกี้อาภา เข็มซ่อนปลาย บทนำบทร้าย ร่วมงานกับทิสาและนุ่นวรนุช เคหาดนางคอยประกบคู่กับพิงพลอยประภาวดี ผลงานที่ลงจออยู่ตอนนี้ ก้าผาเหล็ก ร่วมงานกับฮาน่าลีวิท ผลงานใหม่ที่ยังไม่ได้ลงจอ เล่มายุลา ประกบคู่กับฮาน่าลีวิท บอกไว้ก่อนว่าไม่รวมผลงานรับเชิญที่เป็นละครสั้น แล้วก็ไม่รวมละครเทิดพระเกียรตินะคะทุกคน และทั้งหมดนี้ก็คือผลงานของพระเอกบูมกิตก้อง คุณชื่นชอบผลงานชิ้นไหนของพระเอกคนนี้ ก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย